สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม อุปสรรคมิติ จางลั่วเฉินเดินออกมาจากรถม้าแห่งดวงดาวทิ้งสตรีพันดาราไว้คนเดียว น่าประหลาดใจที่นางไม่ได้โจมตี หลังจากที่จางลั่วเฉินปล่อยนางออกมาจากคัมภีร์ลับกาลเวลาและมิติ นางรู้สึกมึนงงและหมดกำลังใจเล็กน้อยและล้มลงกับพื้น คำพูดของจางลั่วเฉินทำให้นางเจ็บปวดมากเกินไป มันเป็นมากกว่าความอัปยศอดสูที่นางรู้สึกก่อนหน้านี้ เจ้าไม่กล้าทำให้เราตายไปด้วยกันเพราะเจ้าเห็นคุณค่าของชีวิตของเจ้า เจ้าคิดว่าเจ้าฉลาดหากเจ้าอดทนได้ในตอนนี้เจ้าสามารถแก้แค้นได้ในอนาคตอย่างแน่นอน ถ้าตอนนี้ข้าบอกว่าเจ้ามีข้อบกพร่องในกรอบความคิด และไม่สามารถเผชิญหน้ากับหายนะที่แท้จริงและต่อสู้ได้แม้แต่จะเผชิญหน้ากับความตาย เจ้าจะยอมรับไหม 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 สตรีพันดารารู้สึกถึงเสียงนับล้านที่ดังขึ้นในใจของนาง พวกเขาซักไซ้นางข่มขู่วิญญาณเซียนของนาง ทำให้นางไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ ร่างที่บอบบางของนางสั่นสะท้าน ตั้งแต่เกิดมานางเป็นคนที่ดีที่สุดในวัยของนางทุกคนบอกว่านางไร้เทียมทานและจะกลายเป็นเทพเจ้าในอนาคตอย่างแน่นอน แต่ทั้งหมดนี้ก็ล้มเลิกไป ราวกับว่านางอยู่ในความฝันที่สวยงามและถูกตบกลับไปสู่ความจริง หนึ่ง การโจมตีครั้งนี้ทำให้นางรู้สึกเหมือนหลุดออกมาจากก้อนเมฆลงสู่เหวลึก ทันทีที่จางลั่วเฉินเดินออกมาจากรถม้าแห่งดวงดาวสายตานับไม่ถ้วนกระจับจ้องมาที่เขา ดวงตาคู่นั้นแสดงความโกรธเคือง บางคนมีเจตนาฆ่า สิ่งนี้ทำให้จางลั่วเฉินหวาดกลัว เขาคิดว่าสตรีพันดาราได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาด้วยข้อความทางกระแสจิตแล้ว นางไม่มีความกลัวจริงๆเหรอ จากนั้นเขาก็คว้าคัมภีร์ลับกาลเวลาและมิติเขาเตรียมใช้พลังของมันเพื่อเคลื่อนย้ายมิติและหลบหนีออกมาจากสถานที่นี้เร็วที่สุด หญิงสาวที่มีเสน่ห์อยู่ข้างๆจักรพรรดิเทพผู้วิเศษเดินมาหาด้วยรอยยิ้มแปลกๆในดวงตาของนาง นางโค้งคำนับเล็กน้อยและพูดว่า นายท่าน ในที่สุดท่านก็ออกมาจากรถทุกคนกำลังรอท่านอยู่ข้างหน้าโปรดตามข้ามา จางลั่วเฉินที่คอยเฝ้าระวังอยู่ถามว่า ไปที่ไหนเหรอ เรามาถึงม่านกั้นระดับที่สามในมิติพับแล้วแต่ปรมาจารย์ปู่ฉานและโชกูใช้เวลาหนึ่งชั่วยามโดยไม่สามารถฝ่าด่านไปได้ ดังนั้นทุกคนกำลังรอท่านอยู่ เราหวังว่าท่านจะมีวิธีทำลายสิ่งกีดขวาง จางลั่วเฉินสำรวจสภาพแวดล้อมของเขาเขาตระหนักว่านี่ไม่ใช่สถานที่ที่เขาขึ้นรถม้า ประมาณสองร้อยฟุตข้างหน้าของเขาเป็นมวลหมอก มีมิติขุ่นหนาแน่นปิดกั้นพวกเขาอยู่ เขาสามารถมองเห็นในโลกที่กว้างใหญ่หลังกำแพงมิติที่ขุ่นมัวได้อย่างคลุมเครือ ภูเขาศักดิ์สิทธิ์โบราณปรากฏขึ้นที่นั่น ราวกับเป็นถิ่นทุรกันดารก่อนยุคประวัติศาสตร์ ดูเหมือนว่ารถม้ากำลังเคลื่อนไปข้างหน้าในขณะที่เขาและสตรีพันดารากำลังต่อสู้กัน เมื่อมองไปรอบๆจางลั่วเฉินก็พูดว่า ข้าสงสัยมากว่าทำไมทุกคนดูเหมือนจะเกลียดข้าในตอนนี้ ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ปิดปากของนางและหัวเราะคิกคัก บางทีพวกเขาอาจจะแค่อิจฉา ท่านหลินอย่าสนใจพวกเขาเลย ท่านอยู่กับสตรีพันดาราพวกเขาไม่สามารถทำอะไรท่านได้ อิจฉาเหรอ จางลั่วเฉินยังคงไม่เข้าใจ ในฐานะราชาเซียน พวกเขาขี้อิจฉาเกินไปหน่อย นางฟ้าเทียนฉู่ต้องการพบเขา และเขาก็ขึ้นรถม้าเซียนของสตรีพันดารา หัวใจของผู้ฝึกฝนเหล่านี้เปราะบางเกินไป มีสายตาอิจฉาริษยามากมาย ดวงตาของพวกเขาแดงก่ำ จางลั่วเฉินสรุปหลังจากมองอย่างใกล้ชิด เขารู้สึกโล่งใจทันที ตราบใดที่ตัวตนของเขายังไม่ถูกเปิดเผย เขาก็ไม่กลัว ไม่ว่าผู้ฝึกฝนเหล่านั้นจะอิจฉาเพียงใด เขาเดินตามหญิงสาวที่มีเสน่ห์ เขาได้ยินผู้ฝึกฝนหลายคนกัดฟันและคนอื่นๆบ่นพึมพำเบาๆ เจ้าเห็นไหมไอ้สารเลวนั่นเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย ตอนนี้เจ้าเชื่อข้ายัง ข้าก็ได้กลิ่นหอมเล็กน้อยที่เป็นของสตรีพันดาราบนตัวเขาเน่ะ อ๋อ พระเจ้าช่วย สตรีพันดาราของข้าจะเป็นนางฟ้าที่บริสุทธิ์จริงๆ แต่ยังไงซะ ข้าก็ยอมรับความจริงนี้ไม่ได้ จางลั่วเฉินขมวดคิ้วแน่นยิ่งขึ้น เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะสคลุมตัวเดิมเขาขาดวิ่นและเปื้อนเลือดในการต่อสู้กับสตรีพันดารา พวกเขากำลังคิดอะไรอยู่ เขาได้ยินเรื่องซุบซิบมากขึ้น รวมทั้งคำว่าเอากันในรถ และทำให้เขานึกถึงเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว ในที่สุดเขาก็เข้าใจและอดไม่ได้ที่จะตกใจ ไม่มีทาง คนเหล่านี้มีความคิดสร้างสรรค์มากเกินไป ไม่น่าแปลกใจที่ผู้ฝึกฝนมากมายที่มีดวงตาสีแดงกล่ำอิจฉา ถ้าจางลั่วเฉินเป็นผู้ชม และคนที่เอากันบนรถคือสตรีพันดาราและผู้ชายอีกคนหนึ่ง เขาคงจะอิจฉาเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีคนที่มองหาสตรีพันดาราที่นี่ หรือต้องการไล่ตามจีบนาง สำหรับพวกเขาแล้ว เอากันในรถนี่มันโหดร้ายเกินไป ในช่วงเวลานี้พวกเขาคงอกหักและต้องการฆ่าจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินไม่รังเกียจ แต่เขาสงสัยว่าสตรีพันดาราจะคิดยังไงหลังจากรู้เรื่องนี้ หลังจากที่จางลั่วเฉินได้พบกับผู้นำของนิกายอารยธรรมโบราณ พวกเขาก็มีสีหน้าแปลกๆ ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่เชื่อว่าสตรีพันดาราจะมีอะไรกันในรถกับหลินเย่อย่างไม่สะทกสะท้าน แต่หลังจากที่ได้เห็นเขาเปลี่ยนชุดและดูมีชีวิตชีวามาก กระทั่งพวกเขาก็เริ่มสงสัย ผู้อาวุโสใหญ่หัวเราะเสียงดังและพูดอย่างกำกวมว่า <laughs> หลินเย่สตรีพันดาราเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากทุกคนเข้าใจผิด จางลั่วเฉินจึงไม่ใส่ใจที่ทำให้ความเข้าใจผิดแย่ลงไปอีก เพราะความเข้าใจผิดนี้เป็นประโยชน์แก่เขามากกว่าโทษ จางลั่วเฉินจงใจแสดงท่าทีอึดอัดใจ <laughs> สตรีพันดารามีการฝึกฝนขั้นสูงมาก นางสบายดี ใช่ นางกำลังพักผ่อน เดี๋ยวนางก็ลงมาเร็วๆนี้แหละ ผู้นำระดับสูงและทรงพลังต่างมองไปที่จางลั่วเฉินด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป แม้แต่ผู้อาวุโสใหญ่ที่เข้มงวด และเจ้ากี้เจ้าการก็ยังเป็นมิตรกับเขาเช่นกัน ก่อนหน้านี้เขาเป็นเพียงผู้ฝึกฝนมิติที่ได้รับการเชิญ ตอนนี้เขาเป็นผู้ชายของสตรีพันดารา เขาอยู่ในระดับแกนกลางของนิกายครึ่งก้าวแล้ว ทั้งสองนี้เป็นแนวคิดที่แตกต่างกัน พี่ลิน ท่านอาจเห็นว่าดินแดนที่อันตรายนี้อยู่ในมิติพับ เราสามารถเปิดมิติที่ซ่อนอยู่ได้โดยการทำลายสิ่งกีดขวางมิติเท่านั้น กำแพงมิติสองระดับได้ถูกทำลายไปแล้ว มิติที่เปิดออกคือกลุ่มพระราชวังที่เราเพิ่งผ่านไป แต่ละระดับนั้นแข็งแกร่งกว่าครั้งสุดท้าย และระดับแรกต้องการพลังของราชาเซียนขั้นที่สี่เพื่อทะลวงผ่าน ระดับที่สองต้องการราชาเซียนขั้นที่เก้า เราลองใช้เคล็ดลับทุกประเภทสำหรับขั้นที่สาม และแม้แต่ใช้อาวุธเซียนสูงสุดที่พังไปแล้ว กระตุ้นพลังลำแสงแห่งพลังของมัน แต่เราก็ยังทำไม่สำเร็จ เราเชื่อว่ามีเพียงมหาเซียนเท่านั้นที่จะสามารถเปิดมันได้ แต่ผู้ฝึกฝนมิติมีทักษะพิเศษ บางทีท่านอาจจะใช้พลังมิติเพื่อทะลวงผ่านกำแพงมิติที่สามได้ ตอนนี้ความหวังทั้งหมดของพวกเขาอยู่ที่ผู้ฝึกฝนมิติทั้งหกคน หากแม้ว่าพวกเขาไม่สามารถทำได้ พวกเขาก็ทำได้เพียงล่าถอยทันที สำหรับนางฟ้าเทียนจู่และจักรพรรดิเทพผู้วิเศษ ผู้ซึ่งต้องการน้ำพุศักดิ์สิทธิ์อย่างมาก นี่เป็นผลลัพธ์ที่พวกเขาไม่ต้องการเห็นอย่างแท้จริง จางลั่วเฉินเดินไปที่กำแพงมิติ ต่อหน้าเขา กู้เฟิง ปูฉาน หลีชิงไห่ โซกู่ และม่อเสียวกู่ ต่างใช้วิชาของตน การโจมตีด้วยมิติของพวกเขา ตกลงบนม่านป้องกันมิติพร้อมกับเสียงระเบิดดังสนั่น หลี่ชิงไห่ถือดาบมิติจันเซียว รวบรวมพลังของเขา รอยแยกมิติก็ปรากฏขึ้น แล้วตกลงบนกำแพงมิติ อย่างไรก็ตาม กำแพงมิตินั้นหนามาก ก่อนที่รอยแตกจะทะลุเข้าไปอย่างเต็มที่ พลังของสิ่งกีดขวางได้ปิดช่องว่างนั้นแล้ว ปูซานใช้ชิงทองคำขนาดเท่าฝ่ามือ ฟึบ ชิงลอยออกไปและหมุนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีขนาดใหญ่กว่าหินโม่ เหมือนจานบินสีทอง มันกระแทกเข้ากับม่านพลังมิติ แต่มันสร้างเพียงระลอกคลื่นเท่านั้น การโจมตีของโซกูและมอเสียกูทำให้เกิดความวุ่นวายน้อยกว่าหลี่ชิงไห่และปูซาน คนที่ทรงพลังที่สุดคือกู้เฟิง เขามีเครื่องหมายมิติที่ทรงพลังมากบนฝ่ามือ หลังจากกระตุ้นการทำงานด้วยพลังทั้งหมดของเขา เขาก็ผลักไปข้างหน้า เขาเขย่าแผ่นดินทั้งหมดหนึ่งร้อยฟุตจากกำแพงมิติและเสียงแตกก็เกิดขึ้น ตอนนี้ทุกคนรู้สึกว่าความรู้เรื่องมิติของหลินเย่เหนือกว่าเขา ดังนั้นกู้เฟิงจึงต้องการทำทุกอย่างที่จะทำได้เพื่อพิสูจน์คุณค่าของเขา น่าเสียดาย เกราะป้องกันระดับที่สามไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองที่แข็งแกร่ง การระเบิดฝ่ามือของกู้เฟิงสามารถทำร้ายสิ่งกีดขวางได้เพียงน้อยเท่านั้น เมื่อเขารวบรวมกำลังเพื่อโจมตีครั้งที่สอง ความเสียหายได้รับการเยียวยาแล้ว เมื่อเห็นจางลั่วเฉินปรากฏตัวหลี่ชิงไห่ก็เก็บดาบมิติของเขา และเดินไปพร้อมกับหน้าผากที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ กำแพงมิตินั้นแข็งแกร่งเกินไป เขาพูดพร้อมหอบหายใจ เฮ้ย เราทั้งห้าคนพยายามอย่างสุดกำลังโดยไม่ประสบความสำเร็จ พี่ลินท่านมีวิธีแก้ปัญหานี้หรือไม่ กู้เฟิง โซกู มอเสียกูและปู่ซันก็ถอยกลับไปเช่นกัน พวกเขาใช้พลังปราณเซียนจนหมด และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อีกต่อไป กู้เฟิงเย้ยหยัน <laughs> ด้วยปราการมิติที่แข็งแกร่งขนาดนี้ เขาจะทำอะไรมันได้แล้ว บางทีกงเจอหยานอาจจะล้มเหลวหลังจากพยายาม มีเพียงมหาเซียนที่มีอาวุธระดับเซียนสูงสุดเท่านั้นที่จะสามารถฝ่าด่านนี้ไปได้ จางลั่วเฉินไม่สนใจกู้เฟิง เขาเดินไปที่กำแพงมิติและยื่นมือไปด้านหน้าเพื่อกดลง รู้สึกเหมือนกดลงบนผ้าฝ้ายหนาๆ ยิ่งเขากดมากเท่าไหร่ แรงต้านทานก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น ในที่สุดพลังที่ฉลับก็ส่งจางลั่วเฉินบินกลับไปเหมือนใบไม้ <laughs> กู้เฟิงหัวเราะเสียงดัง ในระยะไกล ผู้นำของนิกายอารยธรรมโบราณทุกคนขมวดคิ้วรู้สึกผิดหวังอย่างมาก เป็นไปไม่ได้ที่จะทะลวงอันดับที่สามเหรอ พวกเขาต้องล่าถอยงั้นเหรอ จางลั่วเฉินทรุดตัวลงบนพื้นอย่างมั่นคง เขาแตะคางและพึมพำ ข้าไม่สามารถฝ่าด่านนี้ไปได้ แต่การสร้างเส้นทางเหนือด่านนี้ก็ไม่น่ายาก และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน